เด็กขี่จักรยานกับผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็ไม่อยู่บุกแย แล้วก็ช่วยกับของผู้หญิงมันเล็กเกินของผู้ใหญ่ของผู้เด็ก แล้วก็ได้ช่วยกับคนคน แล้วก็ช่วยให้นครไปส่งที่บ้านเราอยู่ตรงติดติดกันตรงบ้านเรา เราก็จะติดกับบ้านผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็ระวังด้วยนะ เราก็มีสัตว์อะไรทุกอย่างเราก็จะมีอะไรทุกตกนะ แล้วก็ดีฮาไม่ต้องทำแบบด้วย แล้วก็ช่วยกับปกแลต้องช่วยด้วย แล้วก็ช่วยปกครอง แล้วก็ด้วยช่วยด้วย เราติดอยู่ในอันตราย เราจะช่วยแย่แล้ว คนอยู่ในอันตรายด้วย แล้วก็เราเราจะเก็บสมบัติตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าไม่ใช่สมบัติ แต่เป็นเรือเฉยๆ เป็นเห็น เป็นอะไรนั่น อะไรที่สัตว์เรา หมาก็กระโดดมา คนนี้ก็เฝ้าเด็กไปอยู่รังไวดา แล้วก็ให้ช่วยปกครองไปส่งที่โรงเรียน แล้วก็ให้ปุกกะป้าแข็งรีอย่าเล่นน้ำตัวต้องให้ด้วย ให้ปกครองเล่นด้วย แล้วก็จะขึ้นเรือให้ปกครองขึ้นด้วยนะ แล้วก็เด็กจะไปรถนี้ไม่ใช่ของผู้เด็กนะ ของผู้คนไหนไม่รู้ แล้วก็คนเด็กคนสองคนนี้มาถึงโรงเรียนแล้ว แล้วก็ต้องเราต้องมาหาเชฟกัน แล้วก็เราต้องเดินกับแม่ตลอดเลย ทำไมทำแบบนี้เราจะขึ้นแล้วต้องให้แม่ขึ้นด้วย แต่แม่ จะไม่ได้ขึ้นด้วย บ้านลุงอ่ะจะอยู่ตรงนี้ทุกครั้ง บ้านลุงจะไม่อยู่กันตรงไกล แล้วก็ต้องช่วยปกครองด้วยนะ
จบยัง
จบแล้ว